สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแม่น้องซันก็จะพามาดูขั้นตอนการตั้งเสาทำรั้วกำแพงบ้านนะคะ ขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะขุดหลุมตั้งเสานะคะ เราได้ใช้รถแบ็คโฮเล็กนะคะในการปรับเกลี่ยพื้นที่จากนั้นเราก็จะหาระดับโดยจะขึงเชือกเอ็นนะคะไปตามแนวที่เราจะทำการตั้งเสารั้วค่ะ จากนั้นเราก็จะปักเสาหลอกแล้วก็ขีดทำเครื่องหมายสำหรับการขุดหลุมค่ะ ระยะห่างของหลุมที่เราจะขุดคือ สอง เมตรค่ะ หลุมที่จะขุดก็จะเป็นหลุมที่มีความกว้างประมาณ เจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบ เซนติเมตรค่ะ ความแตกต่างของหน้างานตรงนี้คือจะมีรั้วกำแพงกันดินนะคะ ที่ได้สร้างมาประมาณ สิบ กว่าปีแล้วค่ะ เราก็จะขุดหลุมตั้งเสานะคะ แนบติดกับรั้วกำแพงกันดินเดิมค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะไม่มีรั้วเราก็จะขุดหลุมตั้งเสา จากนั้นเราก็จะเท footing ค่ะ footing ที่เราจะเทนะคะ ก็จะใช้ปูนผสมเสร็จค่ะในการเทรองก้นหลุม เป็นปูน strength สามสองศูนย์ ที่เหลือจากงานเทคานคอดิน รั้วกำแพงอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ความหนาของปูนที่เราเทลงไปนะคะ ก็จะหนา หลุมละ สิบ เซนติเมตร วันถัดมานะคะ หลังจากที่พื้น ปูนที่เราเท footing แห้งแล้ว เราก็จะทำการตั้งเสาค่ะ เสาที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นเสา ไอ สิบห้า ความยาว สาม เมตร วิธีการขนย้ายของเรานะคะ เราก็จะใช้แรงงานคนค่ะ ใช้เชือกสอด แล้วก็จะใช้ไม้หามกัน มาเรียงไว้ปากหลุมแบบนี้ค่ะ น้ำหนักของเสานะคะ ก็จะมีน้ำหนักมากค่ะ ต้องใช้ คนหามถึงสี่คนนะคะ ส่วนคลิป ก่อนๆนะคะ ที่แม่น้องซันทำไปนะคะ ส่วนมากก็จะใช้วิธีการแบกขึ้นบ่านะคะ เดินกันสองคนค่ะ ไหลวางนะคะ จนครบทุกหลุมค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนการตั้งเสานะคะ ก่อนที่เราจะตั้งเสาเราก็จะผสมปูนเพื่อที่จะเทปูนรัดตีนเสาค่ะ ใช้ปูนปอร์ตแลนด์นะคะ งาน เทปูนรัดตีนเสาค่ะ เมื่อตั้งเสาในแนวดิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งด้านข้างระยะห่างของช่องเสาจะต้องอพอดีกับแผ่นที่จะเสียบลงไปค่ะ เราก็จะใช้ปูนนะคะ เทลงไปที่ก้นหลุมค่ะ การเทของเรานะคะ เราก็จะเท ไล่ด้านข้างทั้งสองข้างค่ะ ปูนที่เราใช้นะคะ รอบนี้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ถังค่ะ สำหรับการเทรัดตีนเสานะคะ เมื่อเทเสร็จแล้วเราก็จะนำดินนะคะ กลบทันทีค่ะ ไล่ตั้งเสาจนครบแล้วนะคะ วันต่อมานะคะ เราก็จะปรับดินเพื่อที่จะแต่ง พื้นที่ท้องคาน สำหรับขั้นตอนการเสียบเหล็กคานแล้วก็เข้าแบบขั้นตอนต่อไปค่ะ ส่วนคานสเตย์เดิมนะคะที่เห็นนะคะ เราก็จะขุดดินออกแล้วก็จะสกัดคานออกนะคะ เพื่อที่จะ ให้วางแผ่นพื้นได้ค่ะ ค่ะแล้วเราก็จะสกัดแล้วก็จะตัดออกค่ะ เพราะว่ามันขวางตำแหน่งแผ่นพื้นที่เราจะวางเสียบลงไปนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนการเจาะเสาเพื่อที่จะเสียบเหล็กคานค่ะ เสาที่เราเจาะนะคะ เพื่อที่จะสอดเหล็กเข้าหากัน จากนั้นเราก็จะวางเหล็กคานแล้วก็เข้าแบบค่ะ เราจะเจาะสองรูนะคะ รูบนและก็รูด้านล่างค่ะ ดอกสว่านก็จะเป็นดอกสว่านขนาดห้าหุนค่ะ ต้องเอาดินออกนะคะ จนถึงตำแหน่งท้องคานค่ะ อุปสรรคของเรานะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนค่ะ ฝนจะตกทุกวันนะคะ ทำงานก็ ไม่ค่อยจะเต็มวันเท่าไหร่ค่ะ ทั้งที่หลับที่นอนนะคะ ที่พักของเราค่ะ เราพักอยู่ที่หน้างาน เราก็จะกางเต็นท์ผ้าใบแบบนี้ละค่ะ ก็ทุลักทุเลหน่อยค่ะ สำหรับที่อยู่อาศัย ของทีมงานแม่น้องซันนะคะ ทีมช่างเราสะดวกแบบนี้ค่ะ ชอบลุยๆลูกทุ่งนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ หลังจากที่เราเสียบเหล็กคานเสร็จแล้วก็จะเข้าแบบ เข้าแบบเสร็จเราก็จะรอปูนมาเพื่อที่จะเทคานคอดินค่ะ อันนี้ก็จะมีเจ้าเหมียวตรวจงานนะคะ ตั้งเสาเพิ่มอีกต้นหนึ่งค่ะ จะตั้งบนคานสเตนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะถมดินสูงพอสมควรค่ะ ก็จะเป็น รั้วกำแพงกันดินแล้วก็รั้วบ้านนะคะ เสาต้นนี้ไม่ได้ฝังลงไปในดินค่ะ จะตั้งอยู่บนคานสเต เราก็จะเจาะเหล็กยึดเอาไว้ จากนั้นเราก็จะเข้าแบบแล้วก็เทปูนค่ะ ตรงนี้เข้าแบบเสร็จแล้วนะคะ เราจะเจาะเหล็กเพื่อที่จะยึดมัดลวดค่ะ แบบของเรานะคะ เราเข้าเพียงด้านเดียวค่ะ อีกด้านหนึ่งจะใช้แผ่นพื้นเป็นแบบค่ะ หลังจากที่เข้าแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันต่อมาเราก็จะเทคาน โดยจะใช้ปูนผสมเสร็จสเตรงสามสองศูนย์ค่ะ ราคาปูนคิวละ สองพัน บาทค่ะ อากาศร้อนนะคะ คาดว่าจะมีฝนตกในช่วงบ่ายค่ะ ต้องเร่งเทคานให้เสร็จก่อนที่จะมีฝนตกนะคะ หน้างานของเรารถปูนเข้าถึงได้เพียงแค่นี้นะคะ เราก็จะต่อรางมาใส่กระบะหรือว่าอ่างเปลผสมปูนค่ะ จากนั้นก็จะทยอยนำถังนะคะ ตักส่งกันแบบนี้ค่ะ ส่วนอีกวิธีนะคะ เราก็จะนำราง พี วี ซี นะคะ มาวางไว้บนแบบเหล็กค่ะ จากนั้นเราก็จะเทปูนนะคะ จากที่สูงเพื่อที่จะให้ปูนไหลลงที่ต่ำ ให้ไหลลงไปในคานที่เราเข้าแบบไว้นะคะ หน้างานยากง่ายค่ะ เราก็ต้องหาที่วางกระบะอ่างเปลนะคะ ดีๆค่ะ จากนั้นเราก็จะทยอยเข็นรถปูนรถเล็กนะคะ ทยอยมาเทแบบนี้ค่ะ ก็จะมีรถเข็นปูนสองคันนะคะ ก็จะแบ่งตำแหน่งหน้าที่ค่ะ บางคนก็จะเข็นรถปูนอีก บางคนก็จะมีหน้าที่ตักปูนเทลงไปในคานค่ะ ระยะเวลาการทำงานนะคะ ค่อนข้างเลทหรือว่าล่าช้าพอสมควรค่ะ เพราะว่ามีฝนที่ตกลงมานะคะ ในทุกๆวันค่ะ การทำงานช่วงหน้าฝนก็ต้องทำใจค่ะ เวลาแดดร้อนก็ร้อนจัดค่ะ เวลาฝนตกก็ตกหนักเลยนะคะ ไล่เทมาออกมาตรงตรงนี้ค่ะ ที่ดินข้างเคียงนะคะ ก็ใจดีค่ะ สามารถเดินทำงานได้สะดวกค่ะ ส่วนดินที่เราขุดออกมาจากทางเขตแดนของทางเจ้าภาพนะคะ เมื่อเราเทคานแกะแบบเสร็จแล้วเราก็จะต้องตักดินกลับไปที่เดิมค่ะ เคลียร์ความสะอาดหน้างานให้ได้เยอะที่สุดค่ะ เพื่อป้องกัน ปัญหาข้อพิพาทกันนะคะสำหรับที่ดินข้างเคียงแล้วก็ทางเจ้าภาพค่ะ ความยาวของรั้วตรงนี้ประมาณ สี่สิบ กว่าเมตรนะคะ เราสั่งปูนมาทั้งหมด หก คิวค่ะ ส่วนปูนที่เหลือนะคะ เราจะนำไปเทถนนทางเข้าหมู่บ้านค่ะ เนื่องจากถนนทรุดนะคะ ด้านข้างจะเป็นคลองน้ำค่ะ เราก็จะนำปูนที่เหลือนะคะ มาเททางเจ้าภาพนะคะ ใจดีค่ะ สั่งปูนมาเผื่อสำหรับการเทซ่อมถนนตรงนี้ด้วยค่ะ ถนนทางเข้าบ้านตรงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะแคบค่ะ การสั่งรถปูนเข้ามานะคะ รถสิบล้อไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ค่ะ จะใช้รถหกล้อเล็กนะคะ ในการขนปูนเข้ามาครั้งละสามคิวค่ะ ต้องแต่งนะคะ เพื่อที่จะการเดินทางต่อไปนะคะ ก็จะสะดวกสบายค่ะ ส่วนช่างเรานะคะ ไม่ใส่รองเท้า ไม่สวมรองเท้าเลยค่ะ ลุยกับปูนแบบนี้เป็นอันตรายค่ะ ไม่ควรจะลอกเลียนแบบนะคะ หลังจากที่เราเทแบบเสร็จแล้วนะคะ วันต่อมา สองถึงสาม วันเราก็สามารถที่จะแกะแบบได้เลยค่ะ แบบที่เราแกะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากองไว้ให้เป็นระเบียบค่ะ เพื่อที่จะ ขนย้ายได้ง่ายได้สะดวกนะคะ ส่วนขั้นตอนการทำงานตั้งแต่ขุดหลุมตั้งเสาเสร็จแล้วนะคะ ต้องขอบคุณ สำหรับการรับชมในคลิปนี้ค่ะ พบกันใหม่ขั้นตอนต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
มาที่แอปโอมิดูสิคะเพราะว่าแอปโอมิเนี่ยจะทำให้คุณได้เจอกับคนที่อยู่ข้างๆและคุณ happy หรือที่อยากจะได้เพื่อนที่มีความคิดเหมือนกันลองมาที่แอปนี้ดูค่ะเพราะว่าในโอมิคุณจะได้เจอกับคนที่คุยกันอย่างถูกคอไม่รู้สึกเหงาหรือที่อยากจะได้แฟนดีๆสักคนแล้วก็ต้องมาที่แอปนี้เลยค่ะเพราะว่าโอมิมีฟังก์ชัน